สวัสดีนะครับเพื่อนพี่น้อง วันนี้ผมจะกลับมาเก็บงานนะ คือหนที่แล้วผมมาเล่นนะ ตอนเริ่มแรกเลยผมได้คือ nose grind นะครับ แล้วก็ nose flip ออกนะ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งมาผมมาเล่นผมเล่น crook นะ crook แล้วออก fakie เนาะ crook แล้วต้องออก fakie วันนี้ที่ผมจะลองนะผมจะลอง crook นะครับเหมือนเดิม แล้วผมจะลองบิดกลับออกอย่างเงี้ยไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ออกทาง fakie อ่ะ มันอันตรายครับไม่ค่อยชำนาญนะ จะบอกว่าออกทาง fakie หรือสวิชก็ได้นะ แล้วแต่คนคิดนะ แต่วันนี้ผมจะลอง crook แล้วก็ลองบิด ออกทาง nose นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ไม่นะครับ โอเคนะครับ ไปดูครับ
โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้ากันก็ ขอเล่น ramp สักนิดนะครับ เพื่อความเคยชินสักหน่อยนะครับ หลังจากนี้ก็ warm ด้วยการเล่น nose grind นะครับ ให้คุ้นเคยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นกำเนิดของการเล่นนะครับผม ที่จะมาเล่นท่านี้ก็เริ่มฝึก crook เลยนะครับ สิ่งที่ผมเป็นกังวลตอนแรกนะครับ คือการจะบิดลงนะครับ crook แล้วบิดลงนะครับ มันก็เลยมีผลต่อการ crook ของผมนะ ก็คือเวลา crook เนี่ย ถ้าเกิดล็อกมากๆเนี่ย tail มันจะเข้ามาอยู่ใน ramp นะครับเวลามันจะบิดกลับยาก ครั้งนี้ผมก็จะพยายาม crook ให้มัน จะบอกไง ไม่ หัน tail ออกมาทาง ramp เยอะนะครับ ก็เลยเกิดปัญหาคือ เฮ้ย บางทีมันก็หลุดเป็น nose grind นะครับ ก็เลยเป็นปัญหาช่วงแรกนะครับ พอ crook นะครับ เอ๊ะ บางทีก็หลุดเป็น nose grind ก็เลยแบบงง เฮ้ยเอ้ย บางที nose grind มั่ง crook ก็เลยต้องมา พยายาม crook นะครับ เพราะว่าอะไร
ยืนทำไม่ได้อ่ะ
เพราะว่า ผมจะพยายามคิดเลยพอ
ต้อง มันไหล
crook แล้วผมต้องพยายามบิดบอร์ด
ได้ จะยืนทำแม่งน่ากลัว
ให้
โคตรน่ากลัว
จะบอกไงให้หัวมันลงไปครับ มันก็เลยจะบอกไงพอ crook เสร็จ พอเราเหวี่ยงตัวมันก็จะกลายเป็น nose grind นะครับ ครั้งเมื่อกี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แบบ crook แล้วออกได้นะครับผม แล้วทำไม crook มันออกยากกว่า nose grind นะครับ เพราะว่า nose grind เนี่ยเรามาเราขนานกับ ramp เลยนะครับ จะบอกไง tail อยู่ข้างบนแล้วนะครับ โมเมนตัมที่จะเอาหัวจะเอา nose ลงมาเนี่ยง่ายครับ สามารถ nollie ออกได้ด้วยนะครับ คือพ็อปออกได้ด้วย แต่สำหรับ crook เนี่ยมัน nollie ออกลำบากครับ คือมันจะบอกไง มันเฉียงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ tail มันก็อยู่ใน ramp นะครับ ก็เลยต้องพยายามเอา truck หน้าออกมาแล้วก็บิดเอา tail กลับขึ้นไปนะครับ ก็เลยแบบมีความยากลำบากนิดนึงนะครับ แต่พอผมเล่นไปเล่นมานะ ผมรู้สึกว่าออกของ crooked เนี่ยรู้สึกแบบเอาจริงๆนะ เสียวน้อยกว่าการ nose grind นะ เพราะ nose grind นี่ต้องทิ่มหัวลงมานะครับผม
กิน nose grind แล้วบอกว่า
คลิปนี้นะเป็นคลิปที่ผมจะบอกไงแทบไม่ได้ตัดช็อตออกเลยนะครับ คือเอาทุก take เลยครับที่เล่นนะครับผม เพื่อจะได้ศึกษาตัวเองด้วยนะครับแล้วปัญหาต่อมาที่ผมเจอนะครับ ก็คือผมบิดตัวไม่สุดนะครับ บิดบอร์ดไม่สุดเห็นไหมครับ มันจะเฉียงลงมาอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมทิ้งน้ำหนักลง nose เยอะไปนะครับ มันก็จะเลยทำให้จะบอกไงไม่เวลาออกมันทิ่มเกินไปครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีปัญหานะครับ ก็บิดนะครับ สังเกตหลังๆ ตอนที่ผม crooked แล้วผมลงมาเนี่ยเฉียงเลยนะครับ บอร์ดส่วนใหญ่จะเฉียงนะครับ เพราะว่าจะบอกไงอ่ะ มันบิดไม่สุดครับ ต้องบิดให้มากกว่าเดิมอีกนะครับ เห็นไหมครับ เป็นประจำเลย แล้วก็ลง nose ด้วย จะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือแบบเห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้เลย ปัญหาเนี่ยผมปวดกระบาลอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็แก้ก็คือผมจะบอกไง จะพยายามเวลาเหยียบ nose จะไม่เหยียบปลายเกินไปนะครับผม แล้วก็ดึงเท้าพอเอาทรัคหน้าออกมาแล้วก็ดึงเท้านะครับ แต่บิดเนี่ยก็แล้วแต่จังหวะนะ บางจังหวะก็บิดได้เยอะ บางจังหวะก็บิดได้น้อย แต่รู้สึกว่าน้ำหนักลงที่ nose เนี่ยมีปัญหาเลย ต้องแก้นะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่ค่อนข้างจะ perfect นะครับ คือ crooked แล้วก็ไหลด้วย แล้วก็ออก clean clean เลยนะครับผม คือ แบบจะบอกไง ไม่ได้บิด tail ขึ้นไปเยอะครับ แต่เอาหน้าลงมาก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ สรุปปัญหาที่ผมควรแก้นะครับ ปัญหาใหญ่คือ ผมจะบอกไงลงน้ำหนักไปที่ nose เยอะไปนะครับ เราก็หยุดนะครับ พอลงเนี่ย พอออกมาเนี่ย ก็บอร์ดจะทิ่มนะครับ คือปัญหาหลักเลยต้องแก้เลยนะครับ แล้วก็บิดตัวนะครับ ก็น่าจะดีนะครับ
พักก่อนนะครับสำหรับ backside crook นะแล้วออกนะ ก็โอเคนะครับก็ได้แล้วล่ะแต่ว่า ยังไม่ไหลเท่าที่ควรนะ แต่วันนี้พอแล้วครับเหนื่อยครับ